ยายจะมาจากไหนยาย
ไม่ใช่มอน มอนเอ้ยมอนมอนมอนอยู่บ้านบ่
มายาย มา
อยู่บ้านบ่ไปยังมอน
มา
ฮะโอ้หังฟ้าวหังฟ้าวเฮ้ย
มา เฮ้ย
อยู่เฮียนบ่
มา จะไปยังยาย เออ
สิไปซื้อเลข
ดี
เออสิไปซื้อเลขใต้ดิน
ดี เออ
เพิ่นสิทันบ่เดี๋ยวนี้
ดี จักเชื่อบ่นี่
ฮะว่าสิมายืมรถแม่
จัก เอา ยืมดิ
เออยืม
เอา
ยืมรถจะเข้าเนี่ย
ยืมรถไป มาเร็วๆดิ
เออสิว่าทันเพิ่นว่าสิออกแล้ว
เออ มาเร็วๆเลย
นี่นี่เลขตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน ดี
มีตัวนี้
โอ้ย
ลายอยู่เนี่ยเลข
อืม
มักนะบอ
เขาที่ท่านเขาว่าล่ะ
ฮะ
เขาท่านเขาว่าล่ะ
กะยันว่าท่านแล้วก็สิมายืมสามล้อหัน
ดี ดี
เขาขายบ่กว่าบนดินหัน
เอาเลขใต้ดินเขาบ่ขายยาย
เอาเขาขายอีหยังขัน
เขาขายแต่เลขบนดิน
ใครจะเล็ก
ขายจะเรียกบนดิน
เออเจ้าสิไปซื้อเลขใต้ดินเขาบ่ขายให้เจ้าดอก
บนดิน เออ
มาเอาขึ้นหนูซิ่งเทมาท่านั้นไหม
มันผิดกฎหมายเลขใต้ดินนั่น
ยังว่า
นี่แม่เขาอันบ่มันคือจะมีแต่ตัวอัน
ใจ
ใส่
เนี่ยว่าที่ซื้อเนี่ย
ป้าดเลขคือมีแต่ตัวงามแต่ยาย
ว่าที่ซื้อเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสาม สองหนึ่งสองสามหนึ่งสาม ว่าสิวงเล็บสิบเอ็ดอยู่ดอก
ดี
เลขยายเอามาแต่ใส่นี่
เคยซื้อกะสิซื้อคือเก่า
ดี
เออสิบ่ทัน
เหมือนขึ้นซะเลยล่ะ
ไปน้ำบ่ ฮะ
เหมือนขึ้นซะเลย
เจ้าว่าซื้อที่งวดเนี่ย
บ่แล้ว
ฝากเราซื้อน้ำเนี่ยเป็นอย่างยายมน
ว่าฝากเด้อ
ฝากเราซื้อน้ำเนี่ยเป็นอย่างไทเฮาแหม
ฝากเงินนี่ยังไง
ซื้อน้ำเราจากตัวละ
เพิ่นมาจับดอก
สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยเป็นอย่าง
จังไดตำรวจเพิ่นก็มาจับ
เงินก็จะใส่ไว้
หันเพิ่นพ่อเพิ่นใส่ถุงจับ
ค่าเสียโศกน้ำยายนี่
ยันบ่ทัน
เออ เอ้ย
โอ้ยยันบ่ทันยันบ่ทัน
ไปเรื่อยๆมันถึงว่าตั้งบน
ขับรถดีๆได้ยายถนนแห้งเลื่อนเด้ฝนตก
เออ
เกียร์มันว่างบ่ล่ะโอ้ยทันบ่เนาะคุณยาย
ไปเรื่อยๆโอ้ยท่านเนาะ
อืม
เอาก็ฝากนี่เด้อ
โอ้ยโอ้ยทันบ่เนาะ
ฝากเลย โอ้ย
ฮะ
ท่านบ่นอกเนาะ
คือเป็นจังซี่
โอ้ย ท่านบ่นอก
เป็นวันสิบ่ทันสิบ่ทัน
เฮ้ย ไปเรื่อยๆเร็วอยู่
รถบ่
คน
<laughs> ทันบ่เนาะ
ไปเอ้ยมันเดียว
ยังเปล่ายังกันบ่ติดติย้ายรถก็ได้
สิบ่ทันซื้อเลย
ไปเรื่อยๆมันถือว่าท่าน
โอ้ยทันบ่เนาะรถ
เฮ้ย
รถก็บ่เป็นใจให้ย้ายฝนก็ตกเพราะฝนบัดนี้เอ้า
โอ้ยตาย ตายซื่อๆโอ้ย
โอ้ยขี่เปลี่ยนบ่เนาะซาเล้ง
โอ้ย
รถสักวันนี่เจแม่มอนเอ้ยรถคือบ่ติดมันสิบ่ทันซื้อหวยน้ำเขา
ไปเดี๋ยวกัน
โอ้ย โอ้ยย้านบ่ทันซื้อเลขพอ ไปทางไหนล่ะนาย
เพิ่นขายอยู่ทั้งพุ่นแล้วยายทั้งวัดพุ่นล่ะ
เจ้
อืม
ไปทางพี่ดิเจ้าเยอะ
แม่นเพิ่นไปขายทั้งวัดผมเห็นเพิ่นย่างไปทั้งพุ่นละ คอยไปนั่นล่ะถนนเฮียงเลื่อน เอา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 กลับขึ้นมาอย่างบัด เอาเอาเอาเจ้ากลับขึ้นมาอย่าง
เจ้าว่าท่านบ่
เจ้ากลับขึ้นมาอย่าง
ลืมข้าว
เรื่องอย่างอีก
เงินบ่ได้มา
เอา
ก็สิขึ้นไปบ้านเปียวเงินก่อน <laughs> โอ้ย ว่าจะปิด
อ้าวมันอยู่บ่เนี่ยไปเร็ว เร็ว
บายดีบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งยังแรงตับตับนี่ว่าสิไปซื้อตัวเนี่ยก็เลือกเงินเนี่ย เฮ็ดจังไดที่ท่านเพิ่น ที่โทรอีเมลไปเอาจังไดพี่น้องก็ลองลองเบิ่งเนาะลองซื้อเบิ่ง
ไปไปดื้อเบิ่ง
โอ้ย
เอ้ย มันที่นั่นก็บ่นอน
โอ้ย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 
เออ มาทันกระรอก
มันคืออยู่ดีกินดีแท้ บ่เห็นหลายมือ
นะดี มาตมาที่เจ้าเพิ่นจะใส่
คือมิแต่มองตันตันแท้ปีนี้
หืม ฮะ
เคยฟังอันช่อง
อืม
YouTube เป็นใยบี้บ่
เคยฟังอยู่อัน
คันเคยฟังรายการช่อง YouTube เป็นใยบี้ลงไทยว่าจังได
ที่
อยู่ดีมีแห้ง
ดีดูดีเวียน
ยามมือแรงตับตับ
เงียบเลย ดับดับ
สวัสดีสวัสดี
ดี
พี่น้องอยู่ดีมีแห้งยามมือแรงตับ
ดับดับ
ตับพ้อกับไปใยบี้คลิปต่อไป บายบาย